สนับสนุนรายการโดย เอ็ม ดับเบิลยู Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา นวัตกรรมใหม่ โฟร์ อิน วัน เครื่องฟอกอากาศ Manager รุ่น พี ซี โอ ฆ่าเชื้อไวรัส เชื้อราแบคทีเรีย ดักจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รักษาง่ายไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรอง Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อย ค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหาร น้ำมันมะพร้าว Manager
ถัดไปครับที่ผมจะชวนคิดก็คือว่าเขารักษาอะไรกันเราอยากรู้ในปีสองห้าหกห้าที่เป็นงานวิจัยล่าสุดในขณะนี้ผมพบเรื่องหนึ่งนะครับว่า คนตอนนี้เนี่ยไม่ได้มะเร็งอันดับหนึ่งเหมือนปีสองห้าหกสอง หกสามตอนนี้คนเปลี่ยนความคิด น่าสนใจมากคนไทยนะครับแสดงว่ามีวิวัฒนาการในการเรียนรู้มากขึ้นแล้วก็รู้ว่าโรคที่เขาจะใช้คือโรคทางจิตประสาทครับเครียดซึมเศร้าวิตกกังวลนอนไม่หลับหลับผิดปกติใกล้หมดประจำเดือนโรคหัวใจอ่อนๆอัลไซเมอร์พาร์กินสันกลุ่มนี้ครับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คนไทยรู้เรื่องมากว่าใช้กับโรคกล้ามเนื้อและกระดูกครับ ได้แก่ปวดกล้ามเนื้อปวดเข่าปวดหลังปวดประจำเดือนข้อเข่าข้อสะโพกเสื่อมออฟฟิศซินโดรมไมเกรนกล้ามเนื้ออักเสบ กล้ามเนื้ออ่อนแรงกระตุกหดตัวผิดปกติอัมพาตครึ่งซีกกระดูกทับเส้นประสาทแขนขาตึงนี่คือคนกลุ่มนี้ นอกจากนั้นก็ยังโรคไม่ติดต่อเรื้อรังดูคนไทยใช้นะครับ ได้แก่โรคอะไรครับ สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง หมายถึงเบาหวานไขมันความดันเกาต์เป็นต้นนะครับโรคมะเร็งตอนนี้ สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เพราะ เขาเรียนรู้ว่ามันเสริมการรักษามันไม่ถึงกับการเป็นพืชมหัศจรรย์เป็นยาเดี่ยวแล้วหายทันที มันต้องบวกบวกอย่างอื่นอีกเขาเรียนรู้ครับ และรู้ว่าที่เขาจะใช้มากขึ้นเป็นโรคที่ตรงที่สุดคือระบบสารสื่อประสาทและอาการปวดคนไทยมีวิวัฒนาการในการเรียนรู้ไม่กี่ปีฉลาดมากครับแล้วก็เรียนรู้ไวด้วยประการถัดไปครับ เอาละ ปัญหาทำไมคนไทยเข้าถึงทางการแพทย์ไม่ได้ทำไมคณะกรรมาธิการตัดสินใจปลดล็อก คือปลดล็อกให้ปลูกที่บ้านได้ทำไมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดถึงปลดล็อก เพราะคนกลุ่มนี้น่าสงสารมากครับดูนี่นะครับ หนึ่ง ประกาศกระทรวงสาธารณสุขกัญชาเป็นประโยชน์โดยตรงคือมีงานวิจัยหนักแน่นหลักฐานเชิงประจักษ์ใช้เวลาสิบเจ็ดปีในต่างประเทศมีสิทธิบัตรยาข้ามชาติด้วยครับมีสี่โรคเองครับ หนึ่ง ภาวะคลื่นไส้อาเจียนจากเคมีบำบัดโรคลมชักที่รักษา ยากและดื้อต่อยารักษาอย่างอื่นภาวะกล้ามเนื้อหดเกร็งในผู้ป่วยปลอกประสาทอักเสบและภาวะปวดประสาทอุตส่าห์วิจัยมาแทบตายวิจัยเด่นชัด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ สองกระทรวงสาธารณสุขก็ประกาศอีกกัญชาน่าจะได้ประโยชน์แต่หมอเริ่มมีความเสี่ยงนะครับ ต้องกรอกแบบฟอร์มเยอะเป็นการเก็บข้อมูลงานวิจัย เอกสารเยอะพรุงพรังโรคที่จำกัดนั้นก็เริ่มมากขึ้นเช่น งานวิจัยที่มีหลักฐานกลุ่มนี้นะครับลองลงมาเนี่ยมีหลักฐานแต่มีอย่างจำกัด ต้องการมีการศึกษาเพิ่มเติมสนับสนุนต่อไปได้แก่ผู้ป่วยระยะท้ายในผู้ป่วยมะเร็งผู้ป่วยระยะท้ายโรคพาร์กินสันอัลไซเมอร์โรควิตกกังวลทั่วไปโรคปลอกประสาทอักเสบ เป็นต้น หมอจะจ่ายยากมากครับแล้วขั้นตอนเยอะแค่งานรับคนไข้หมอภาครัฐเขาก็เหนื่อยอยู่แล้วยังต้องมาเผชิญหน้ากับการกรอกเอกสารขั้นตอนและมีความเสี่ยงด้วย สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่เป็นไรยังมีอีกโรคหนึ่งโรคกัญชาอาจจะได้ประโยชน์ในอนาคตคราวนี้หมอเสี่ยงเต็มที่ครับเขาเรียกว่าโครงการ เอส เอ เอส คือหมอต้องเก็บข้อมูลงานวิจัย มีอะไรรับผิดชอบเองด้วย ได้แก่โรค มะเร็งชนิดต่างๆเป็นต้นหมอเริ่ม คนเริ่มมาเข้าถึงมากขึ้นในกลุ่มนี้ครับ สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่เชื่อไหมครับโรคที่กระทรวงสาธารณสุขจ่ายนั้นเป็นเพียงแค่ ส่วนน้อยมากเพราะ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นโรคที่ไม่เกี่ยวกับโรคเหล่านี้เลยครับ นี่คือทำไมเขาถึงเข้าไปหาหมอและไม่ได้ยา หมอแผนไหนก็ไม่จ่ายให้เขาหมอคนไหนก็ไม่ปล่อยให้เขาสูบหมอคนไหนก็ไม่บอกให้เขารักษาได้ในโรคเหล่านี้เช่นเบาหวานงูสวัดเนื้องอกที่กระเพาะปัสสาวะโรคเอดส์สะเก็ดเงินภูมิแพ้และโรคอื่นๆอีกมากมายที่เขาเห็นชาวบ้านรักษาแล้วเขาหายป่วยครับ อย่าบอกนะครับรองานวิจัยเชิงประจักษ์ไม่มีคนไข้และครอบครัวคนไหนเอาสมาชิกในครอบครัวไปรออีกสิบเจ็ดปีเพื่อรอหลักฐานทางเชิงประจักษ์จริงไหมครับ ตายหมดก่อนครับ เมื่อเราเข้าใจว่านี่คือสภาพข้อเท็จจริง คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดชั่งน้ำหนักและคิดมากเลยว่า ต้องปลดล็อกครับ ปลดล็อกไม่ให้พวกเขาเป็นอาชญากร ผมว่านี่คือความกล้าหาญที่สุดที่พวกเราต้องปรบมือให้ครับ เพราะถ้ายังผิดกฎหมายเพื่อบอกว่ารอกฎหมายก่อนป่านนี้ก็ยังไม่มีวันออกมาครับคนเหล่านี้ก็เป็นอาชญากรอยู่ต่อไปทั้งที่เขาเจ็บป่วยอยู่ ส่วนคนที่คิดแผลงอยากจะนันทนาการเพลิดเพลิน ไปสุดขอบเขตอื่นมันเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเทียบไม่ได้กับคุณค่าของคนเหล่านี้ที่เขานีดที่ต้องใช้มันในการใช้กัญชา ภาพถัดไปครับ สิ่งที่เราดีใจที่สุดในขณะใช้มั่วๆที่เขาพูดถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช้นอกกระบวนการมีสูตรมีหลากหลายวิธีการทุกท่านดูนะครับ หลังใช้แล้วสำรวจอะโรคที่คุณพูดอะ ดีขึ้นมากกี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ดีขึ้นนะ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับและรวมสองก้อนนี้ล่ะทั้งดีขึ้นและดีขึ้นมากครับ กี่เปอร์เซ็นต์ครับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่ไงครับคือผลงานหลังปลดล็อกและยอมไปสู้ด่านหน้าเพื่อทำให้กัญชาค่อยๆถูกควบคุมและทำให้กัญชามีกฎหมายซึ่งป่านนี้ก็ยังไม่มีกฎหมายที่เป็นพรบกัญชากัญชง และที่น่าสนใจครับเหมือนเดิม หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ที่น่าสนใจเราถามเขาว่าปริมาณกัญชาที่เปลี่ยนแปลงไปหลังจากเริ่มใช้ครั้งแรก แปดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับใช้เท่าเดิม ใช้เพิ่มขึ้น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้น้อยลง สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเขาใช้เท่าเดิมไม่ได้เสพติดมากแล้วใช้มากขึ้นไปเรื่อยๆจริงไหมครับ ถัดไปครับ อันนี้น่าสนใจมากและผมจะบอกว่าเหมือนนี่งานวิจัยในต่างประเทศเลยในสหรัฐอเมริกานี่ชัดมาก ก็คือมลรัฐไหน ปลดล็อกกัญชาทั้งทางการแพทย์ยิ่งนันทนาการด้วยแล้วหมอจะจ่ายยาน้อยลงการใช้ยาแผนปัจจุบันลดลงทุกมลรัฐ รายได้หุ้นราคาหุ้นของบริษัทขายยาลดทันทีภายในสามวันนะครับ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ รายได้ของบริษัทยาทุกมลรัฐที่ปลดล็อกลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งนันทนาการด้วยแล้วยิ่งปลดยิ่งมีการใช้ยาแผนปัจจุบันลดลงเพราะฉะนั้นศัตรูของกัญชาเพียบเลยครับ ใช่ไหมครับ ศัตรูของกัญชานอกจากพ่อค้ากัญชาใต้ดินยาเสพติดอย่างอื่น แล้ว เรายังต้องเจอหมอแผนปัจจุบันด้วยครับ เพราะยอดรายได้เขาลดลงครับ ลดลงเท่าไหร่ครับ เลิกถึงขั้นเลิกยาแผนปัจจุบัน สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกือบหนึ่งในสามครับ ลดยาแผนปัจจุบัน ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็เกือบหนึ่งในสามเช่นเดียวกันสองยอดรวมกัน ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับคนใช้กัญชาลดหรือเลิกยาแผนปัจจุบัน เกินครึ่งครับ นี่คือคนไทยทำไมเขาจะไม่ฉลาดในการใช้ครับเขาว่าฉลาดมากกว่านักการเมืองเยอะครับ ขออภัยครับนักการเมืองจำนวนหนึ่งครับ ยังคงใช้ยาแผนปัจจุบันเหมือนเดิม สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถัดไปครับ อันนี้เราพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยประเทศไทยนะครับประเทศไทย ดูที่สหรัฐอเมริกาในวารสาร Health Economics ฉบับตีพิมพ์เดือนเมษายนสนใจมลรัฐ ที่มีการใช้นันทนาการ พบว่าอย่างนี้ครับ ใช้ยาซึมเศร้าผ่านไปสามปีหลังปลดปลดล็อกนันทนาการนะครับ คนใช้ยาซึมเศร้าลดไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ สามปีถัดไปใช้ยาลดวิตกกังวลก็ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช้ยาแก้ปวดลดลงลงไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช้ยาโรคขออภัยอันนี้โรคลมชักนะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ใช้ใกล้เคียงกันครับยา ขออภัยอันนี้ อันนี้ยาวิตกกังวลโรคลมชัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผ่านไปสามปีโรคจิต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ลดลงไปนะครับ เลยอย่าใช้ยานอน ไม่หลับลดลงไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ เหมือนเมืองนอกเลยครับ แต่โรคที่เราใช้ที่ใต้ดินเนี่ย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปไกลมากกว่านั้นเยอะครับ เยอะมากกว่านี้เยอะ แต่ว่าคนไทยฉลาดครับในการใช้และมีวุฒิในการใช้งานด้วย ภาพถัดไปครับ ผมสนใจเพราะว่าหมอชอบมาพูดว่ามีคนเข้าโรงพยาบาลเยอะผมอยากรู้ว่าคนไทยเนี่ย เขาต้องเข้าโรงพยาบาลกันเนี่ยอย่างไรนะครับ ปรากฏว่า คนที่ไม่เคยมีอาการเลยใช้กัญชาเนี่ยนะครับรู้จักใช้เนี่ย แปดสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะส่วนใหญ่ถูกสอนอยู่แล้วใช้จากน้อยไปหามาก อาการแพ้เลย สองเปอร์เซ็นต์ อาการเมา เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ กลับไปที่เดิมครับศูนย์พิษวิทยาของรามาธิบดีบอกคนเพิ่มขึ้น สามจุดเท่าตัว สามจุดห้า เท่าตัวเข้าเป็นภาวะเกิด พิษฉุกเฉินผมกลับไปดูว่าเขาเป็นโรคอะไรกัน หัวใจสั่นครับความดันตก เหมือนจะเป็นลมผมบอกโรคนี้มันโรคกระจอกครับ พอสักพักหนึ่งอยู่ที่บ้านเขาก็หายเองได้ก็เหมือนอาการเหลืองธรรมดาของคนใช้กัญชาและคนเหล่านี้ก็จะเข็ด ไม่กลับมาใช้กัญชาแบบเดิมอีกครับไม่มีใครโง่ซ้ำ รับอาการที่ไม่พึงประสงค์ที่ตัวเองไม่อยากได้จริงไหมครับ และมันก็เป็นแบบนี้ที่โคโลราโดครับช่วงแรกมีคนไม่รู้เรียนรู้แล้วใช้แล้วเกินขนาดเกินพอดีแล้วก็ต้องไปเข้าโรงพยาบาลไม่มีใครอยากเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆเสียเงินเสียทองเสียเวลาพอเรียนรู้เขาก็รู้จักใช้ เหมือนกับปีสองห้าหกสองเลยครับที่มีการหยดน้ำมันช่วงแรกเนี่ยยอดเข้าโรงพยาบาลก็เยอะครับ สักพักหนึ่งไม่กี่เดือนคนเรียนรู้รู้ปริมาณก็ลดปริมาณใช้ลง เพราะมนุษย์ถูกสอนให้เรารู้จักใช้กัญชาอย่างเหมาะสมครับภาพถัดไปครับ
ครับ
นิดเดียวครับ เงินเท่าไหร่ครับ
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง